สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบแบตสว่านไร้สายแบบ สาม เซลล์ สิบสอง โวลต์นะครับ หน้าตาเดิมๆของมันเนี่ยก็จะมีรูปร่างประมาณแบบนี้ แต่ในครั้งนี้ผมจะซื้อเคสเปล่าและวงจร บี เอ็ม เอส มาประกอบเอง เพราะว่าผมต้องการที่จะเลือกวงจร บี เอ็ม เอส และเลือกเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เองนะครับว่าจะเอาสเปคดีแค่ไหน แต่ว่าตัวอย่างที่ผมนำมาประกอบเนี่ยเป็นถ่านแบบ สาม เซลล์นะครับ สิบสอง โวลต์เนี่ย ถ้าประกอบตัวนี้เป็นแล้วเนี่ย ก็จะสามารถที่จะนำหลักการนี้ไปประกอบแบตแบบต่างๆได้ตามที่เรามีเลยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะใช้ แบตลิเธียมนะครับ เป็นเว็บเซลล์นะครับ สามพัน มิลลิแอมป์อาวนะครับรุ่น เค สามสิบ นะครับ จ่ายกระแสต่อเนื่องได้นะครับ ที่ สิบห้า แอมป์เนาะ แล้วก็จ่ายกระแสพีคได้ สามสิบ แอมป์นะครับ นี่ผมก็จะใช้แบบ สาม เอส นะครับ ก็คือมี สาม เซลล์นะครับ สาม ก้อนแบบนี้เลย นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นแบบ สอง มอสเฟต นะ แต่มันก็ไม่มี เอ็น ที ซี วัดอุณหภูมินะครับ แต่ว่าตัวนี้มีนะ เนี่ย นี่ครับ เราก็แปะไว้กับแบตเนาะ เพื่อจะดูว่าอุณหภูมิมันร้อนไหม แต่วันนี้ผมจะยังไม่ประกอบตัวนี้นะ ผมจะประกอบแบบ สอง มอสเฟต แบบนี้นะครับ อ่านะครับ บี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ จ่ายกระแสได้ที่ สิบสอง แอมป์นะครับ แบบต่อเนื่องเนาะ แต่ว่าแบตลิเธียมเนี่ยมันจ่ายได้ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ ดังนั้นเนี่ย บี เอ็ม เอส ตัวนี้ก็จะมาคุมการจ่ายกระแส ของถ่านลิเธียมของเราเนาะ ไม่ให้มันจ่ายกระแสมากเกินไปนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า โอเคผมก็เลยจะจับคู่ สอง มอสเฟต กับถ่านตัวนี้นะครับ เราก็มาประกอบกันเลยนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ เราจะต้องไปดูวิธีการต่อนะครับ จากทางร้านผู้ขายนะครับ ที่เขาจะลงไดอะแกรมการต่อวงจรไว้ เราก็เข้าไปดูใน Shopee หรือว่า Lazada ที่เราร้านที่เราซื้อมานะครับ เมื่อเราได้ วงจรการต่อแล้วนะครับสิ่งที่เราควรมีนะครับ ก็คือว่า ถ่านตัวเก่านะครับ อ่า เช่นอันนี้นะครับ เป็นถ่านตัวเก่าของสว่านที่แถมมากับอุปกรณ์เดิมอยู่แล้วนะครับ ผมก็ถอดฝาออกมาแล้วก็จะใช้เป็นตัวอย่างในการต่อตามนี้ด้วยนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะประกอบในส่วนของทางด้านล่างก่อนนะครับ และจากนั้นเนี่ยผมถึงจะมาต่อข้างบนนะครับ โอเค เราก็เริ่มเลย นะครับ ผมก็ จะกำหนด ขั้วก่อนเลยนะ สมมติว่าผมจะให้เนี้ยเป็นขั้วหลักนะครับ วงกลมว่าเป็นขั้วลบจริงนะครับ วางเลยนะครับ ผมก็จะวางตามนี้ของผมเลยนะ เพราะว่าผมไล่วงจรไว้แล้วว่า อันนี้คือขั้วลบหลักเนาะ ปึ๊บมันก็จะมาทางนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เป็นขั้วบวกหลักแบบนี้เนาะ โอเค นี่ผมก็ทำตามนี้เลยนะครับ ฟึบ ฟึบ แบบนี้เนาะ ปึ๊บลบ บวกแล้วก็เป็นลูกศรขึ้นเนาะ ปึ๊บเหมือนกันเลยนะครับ แล้วผมก็เขียนลูกศร ปึ๊บ ลบ แล้วก็ปึ๊บ เป็นบวกที่เป็นขั้วนะ ผมก็วงกลมว่าเป็นขั้วปั๊บอย่างนี้เลย อ่าก็จะเหมือนอย่างนี้เลยนะครับ นะครับทีนี้ ผมก็จะมาปัดกี ขั้วด้านล่างก่อนเลยนะครับ อ่าผมก็ดูตามเขาเลย เริ่มจากขั้วลบตัวนี้เป็นหลักเนาะผมเอาตามเขาเลยนะครับว่าเป็นอย่างนี้ ผมก็วางเหมือนเขาเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเคผมก็ต้องใช้ นะครับแบบนี้เลย นะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มา ปึ๊บ นะครับจะเห็นว่าตัวเดิมของเขานะครับขั้วมันออกไปทางด้านข้างนะ แต่ว่าทีเนี้ยผมมีด้านข้างอยู่แล้วอันนึงนะอีกตัวนึงเนี่ยมันเป็นแบบตรงกลางนะดังนั้นข้างล่างเนี่ยผมจะใช้เป็นแบบตรงกลาง นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนกันเนี่ยแต่เราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งสายตรงเนี้ย ได้นะครับโอเคเราก็ลุยเลยก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ทีนี้ผมไม่มีเครื่องสปอตนะผมจะใช้วิธีการปัดกีเอาเลยนะครับ ทีนี้วิธีการปัดกีนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีฟักนะครับก็ไม่ต้องเอากระดาษทรายขูดก็ได้นะ ก็จะกดปุ่มเหลืองนะครับ ตะกั่วนะจุ่มเข้าไปในฟักแบบนี้เลยนะครับนี่ผมก็จะวางไว้ก่อนแป๊บนึงนะ ประมาณสักห้า วิแล้วผมก็ป้อนเลย ปึ๊บ ปั๊บอ่ะประมาณนี้เลยมันก็จะได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องใช้กระดาษทรายขูดนะครับ โอเคผมก็ไว้ที่เดิมนะ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บผมก็ใส่ไปที่เดิม ต่อไปก็คือขั้วนี้ ถ้าหัวแรงเนี่ยไม่มีตะกั่ว นะครับอาจต้องป้อนไปนิดนึงก่อนนะเพื่อให้มันมีหน้าสัมผัสเยอะขึ้นนะ ปึ๊บวางประมาณห้าวิ แล้วก็ป้อนตะกั่วเลย ปึ๊บอ่ะ ประมาณนี้เลย โอเคได้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็ จะมาทำฝั่งนี้ด้วยนะครับก็คือทำไว้ทั้งหมดเลย ปึ๊บแล้วก็ป้อนตะกั่วเลย ปึ๊บอ่ะเสร็จเลยเห็นไหม เสร็จเลยนะครับแป๊บเดียวเองเนาะประมาณนี้เลย โอเคเราก็มาทบทวนนิดนึงนะก็คือ เราผมไล่วงจรแบตตัวเก่าไว้แล้วนะอ่ะประมาณนี้ ผมก็จะทำด้านล่างก่อนเลย ผมก็ดูปุ๊บอ่ะ นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เฟิบโอเค ถ้างั้นผมก็จะจัดการสองคนนี้นะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ผมก็ เอาขั้วลบก่อนละกันเนาะ ใส่เลย ปึ๊บประมาณนี้เลย เราก็ควรจะมีไขควงไว้กดนิดนึงนะครับอ่าประมาณนี้เลยป้อนใหม่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้เลย แล้วก็ไม่ควรจะแช่นานเกินไปนะครับ อ่ะ ก็เรียบร้อยดีนะ อ่ะประมาณนี้ แต่ขั้วเนี่ยผม เขาออกมาทางนี้เนาะแต่ผมมาออกตรงกลางแทนเนาะเพราะว่ามันไม่เหมือนกัน ทีนี้ ขั้วอันนี้จะออกมาที่ทางนี้เนาะ ผมก็ต้องออกมาทางนี้ นะครับ ประมาณนี้โอเค แบบนี้เลย แล้วก็อันนี้กดไว้ก่อนปึ๊บอ่าประมาณนี้ ฟับอ่า ลายตะกั่วที่คั่วไว้เลยนะแต่ตรงนี้ต้องระวังไม่นานเกินไปเดี๋ยวหลุดนะครับผมก็วางปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้เลยอันนี้คือด้านล่างผมก็ เสร็จแล้วนะ โอเคต่อไป ก็จะมาส่วน ด้านบนที่เป็นติดกับ บี เอ็ม เอส นะครับผมจะใช้เป็นแบบ MOSFET สองตัวนะในครั้งนี้โอเคแล้วก็ดูตามเขาเลยนะ แต่ว่าทางด้านที่ติดกับ บี เอ็ม เอส เนี่ยเราจะไม่เห็นวิธีการวางแผ่นนิกเกิลนะครับว่ามันต่อไปที่ไหนบ้างนะครับเราก็ต้องมาดู ไดอะแกรมจากทางร้านค้าผู้ ขายนะครับโอเคจากไดอะแกรมของผู้ขายนะครับจาก บี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับมันต่อมาที่ขั้วลบทางด้านนี้แสดงว่า ขั้วทางฝั่งนี้นะครับคือส่วนที่หงายขึ้นติด บี เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้เนาะบนนะครับ ปึ๊บ ก็คือขั้วตัวนี้เนาะ นะครับขั้วตัวนี้นะครับขั้วทางด้านล่างนะครับถูกคว่ำลงไปเนี่ยก็คือเป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็จะถูกต่อไปที่ลบ ซึ่งเราทำด้านล่างเอาไว้แล้วเนาะทีนี้ มันก็จะขึ้นมาเป็นด้านบนคือขั้วบวกตรงนี้นะครับ บนเนาะ นะครับบนนะครับแล้วก็ลบบนนะอยู่ข้างบนก็คือว่าติด BMS นะครับจะเห็นว่าขั้วบวก กับขั้วลบเนี่ยทางด้านบนเนี่ยจะต้องเชื่อมถึงกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ดูเลยว่าจากขั้วลบขั้วลบนะครับขั้วลบ นะครับ ก็ลงไปข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาเป็นบวกนะครับก็คือขั้วนี้มีมีอยู่อันเดียวนะครับที่เป็นบวกเนาะ ขึ้นมาเป็นบวก แล้วก็ต้องต่อกับลบก้อนที่สามนะครับแสดงว่าบวกนี้ก็ต้องต่อไปที่ ก้อนที่สามคือลบขั้วนี้นะครับเพราะว่าก้อนแรกเราคือเครื่องหมายลบเนาะ ปึ๊บนะครับอันนี้ต้องถึงกันนะครับนะครับผมก็วาดออกมาว่าประมาณแบบนี้ว่า อันนี้คือลบนะ นะครับแล้วอันนี้ถึงกันแต่ว่าขั้วเนี่ยจะต้องออกที่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันต้อง โผล่ขึ้นมาที่ช่องตรงนี้เนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ดูจากอันนี้ด้วยนะครับว่า มันก็ต้อง ขึ้นมาที่ตรงนี้เนาะโอเคผมก็เอาเลยแบบนี้เนาะ จึ๊กอ่ะประมาณนี้เลยถ้าวางผิดนี่อาจจะช็อตได้นะ ประมาณนี้เลย นะครับปึ๊บ แล้วก็กดไว้ฟึบอ่าประมาณนี้ โอเค นะครับทีนี้ขั้วลบตรงจุดนี้ต้องใส่เข้าไปที่ช่องนี้นะครับผมก็เล็งเลยว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ป้อนฟักเลย ปึ๊บประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ไปประมาณนี้เนาะแล้วก็ต้องวาดรูปนี้แล้วก็ วาดรูปข้างบน ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะใช้ BMS แล้วนะครับเนี่ยปึ๊บโอ้โหตัวนี้เลย ผมก็แปะเลยเพราะว่าเพื่อไม่ให้มันโดนกับ ปึ๊บอย่างนี้เลย โอเค เราก็ลองวางดูก่อน ปึ๊บประมาณนี้ ถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่านะครับ ตัดกระดาษเข้าไปนิดนึงไหมครับเนี่ย ส่วนอันนี้ก็ ตัดนิดนึงเหมือนกัน อ่ะก็จะเห็นนิดนึงเนาะ ก็พอเห็นนะครับว่า ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บประมาณนี้เลย นี่ก็ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็วางคือที่เดิมเลย ประมาณนี้เนาะคิดว่านะ โอเค ผมก็จับตั้งเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ดูตัวเก่านิดนึงเนาะ ตัวเก่านะครับขั้วลบขึ้นนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นนี่ ผมก็ ปึ๊บโอ้โห ได้อยู่นะ ทีนี้เราต้องกดไว้นะครับแล้วก็พับเลยเนาะ ปึ๊บทั้งนั้นเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นนะ ปึ๊บอ่ะผมพับแล้ว ผมก็พัดกีเลย ประมาณนี้เลย จุ่มฟักนิดนึงเนาะ ปึ๊บโอเค ปึ๊บไม่ต้องนานเกินไปนะครับนี่ ปึ๊บอ่าตัดได้นะ ก็ไม่ยากนะครับ ตัดได้อยู่ปึ๊บ อ่ะ โอเค ทีนี้ก็เหลือขั้วบวกนะครับกับขั้วตรงนี้เนาะโอเคแล้วก็ดูขั้วสีแดงนะครับลงมาที่ขั้วบวกนะขั้วสีแดงลงมาที่ขั้วบวกนะครับผมก็ลุยเลย ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้เลยประมาณนี้เนาะทีนี้อีกขั้วหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปกติมันจะลงตรงนี้นะแต่ว่า ผมก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะ ผมก็จากเดิมเป็นอย่างนี้นะครับผมจะพับเลย อันนี้ก็แล้วแต่ของแต่ละคนเลยนะของผมพับเป็นอย่างนี้เลย แล้วผมจะอาจจะต้องต่อสายไฟนิดนึงนะแต่ถ้าผมกลับตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยผมว่าถึงนะ นะครับผมก็จุ่มฟักเลยนะฟืบ ปึ๊บประมาณนี้เลย ปึ๊บอ่า ก็ได้อยู่นะ ผมทำแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมก็ทำครั้งแรกนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคประมาณนี้เลย โอเคก็เรียบร้อยนะครับข้างล่างก็ปิดเลย ผมก็ ปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้เลยนะครับป้องกันการช็อตเนาะ โอเคทีนี้ผมก็ ประมาณนี้เลย ปึ๊บ เราก็ลองมาวัดไฟกันเลยนะครับทีนี้ ป๊าบ เขามีขั้วให้เราดูนะ ลบ บวกนะครับ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ นะครับได้ สิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับส่วนค่าความต้านทานภายในเนี่ย แบตเตอรี่ ลิเธียมเนี่ยอนุกรมกันนะครับค่าความต้านทานเอามาบวกกันนะครับ โอเค แรงดันเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วทีนี้เรามา ลองชาร์จกันเลยนะครับ ฟึบโอ้โห ชาร์จได้นะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมถอดก่อนนะเดี๋ยวมาประกอบก่อนโอเค โอเคใส่เลย ฟึบอ่ะได้แล้วนะครับเนี่ย ฟึบโอเค มันก็จะ ดูตรงขั้วนะครับว่ามันขึ้นมาถึงหรือยังนะเพราะว่ายังไงมันจะ มันจะเหลือตรงนี้ไว้นะครับ ดูขั้วให้ให้ขึ้นมาเสมอก็พอนะ ส่วนตัวนี้ก็ นี่ตัวเกาะนะครับ เกาะข้างหลัง ผมก็วางเลย ปึ๊บโอ้โห เสร็จแล้วนะครับเนี่ย เหมือนของที่แถมมาเลยนะครับทีนี้ปึ๊บอ่าอันนี้ของที่แถมเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองกับสว่านนะครับเป็นโบลิต ตึกแบบนี้เนาะ โอเคใช้ได้นะครับผมก็ถอดเลย ฟึบอ่ะตัวเก่าเนาะอันนี้อันนี้ยังไม่ต้องรอให้ชาร์จเต็มนะครับผมลองเลย ฟึบ ปึ๊บใส่ได้นะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ผมกด ประมาณเดียวกันนะผมว่า โอเคนะแรงนะเพราะว่าอันนี้มันอาจจะ ใกล้หมดแล้ว โอเคใช้ได้นะครับ แต่ว่าจุดประสงค์หลักของผมเนี่ยที่จะเอามาใช้นะครับจะเอามาใช้กับพวก เครื่องเจียร์ไร้สายแบบนี้นะครับเพราะว่ามันกินไฟค่อนข้างมากแล้วเราใช้แรงกดเยอะนะครับ ผมก็จะโอเคถอดตัวนี้ออกก่อนนะ ปึ๊บอ่ะอันนี้แยกไว้ก่อน ปึ๊บทีนี้ตัวใหม่นะครับ ผมก็ใส่เลย ปึ๊บโอ้โห โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้างั้นเนี่ยผมก็ขอจบ การแนะนำวิธีการประกอบแบตแต่เพียงเท่านี้ครับโอเคครับ สวัสดีครับ